แฉหมอดูฮวงจุ้ยช่องดัง หลอกคนแก่ทำพิธีจนสูญเงิน 66 ล้านเปิดชื่อย่อ 4 ตัวคือใคร วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 Facebook บิ๊กเรียนมีการเล่าเรื่องหมอดูฮวงจุ้ยช่องดังชื่อย่อตลหจ ป้ายยาคุณยายกับลูกสาวรวม 66 ล้านบาทจนเกลี้ยงบัญชีมีเรื่องราวทั้งหมดดังนี้ คุณยายวัย 77 ปีเห็นหมอดูฮวงจุ้ยในทีวีดิจิทัลช่องดังหลงเชื่อเลยติดต่อให้มาดูฮวงจุ้ยที่บ้าน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2567 แค่เรียกมาดูแต่คุณยายกับลูกสาวเหมือนถูกป้ายยาโดนค่าต่างๆ เพื่อใช้ดูฮวงจุ้ยและค่าวัตถุมงคลค่าทำพิธีครั้งแรกรวมแล้ว 1.3 ล้านบาท จากนั้นจ่ายยิบจ่ายย่อยหมอดูฮวงจุ้ยอ้างเป็นค่าทำพิธี 900,000 ค่าภาษีอากรนำเข้า 600,000 ค่าพระผงกระดูกผี 4.4 ล้านตั้งแต่ค่านิมนต์พระทำพิธี 60,000 ค่าพิธีล่มศาล 2 ล้านค่าซื้อที่ดินสุสาน 400,000 ค่าสิง2ตัว 1.2 ล้าน แต่ของที่แพงสุดคือค่าหินแกะสลักสักนำเข้าจากเมืองจีน 38 ล้านบาทแต่ไม่เห็นของ รวมแล้วตลอดเดือนกุมภาพันธ์ถึงตุลาคมยอมรวมจ่ายไป 66 ล้านบาท หมอดูฮวงจุ้ยหลอกทำพิธี คุณยายบอกว่ามาทุกครั้ง ต้องโอนเงินจ่ายทุกครั้งอ้างต้องปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยแก้คุณไสยทำพิธีต่างๆพอทวงถามว่าพิธีจะเริ่มเมื่อไรของเซ่นไหว้วัตถุมงคลที่สั่งไปจะมาวันไหนกลับสร้างความไม่พอใจให้หมอดูฮวงจุ้ยช่องดังเกิดอารมณ์เกรี้ยวกราด จึงรู้ว่าโดนหลอกแล้ว ด้วยเหตุนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2567 จึงรวบรวมหลักฐานให้ลูกสาวไปแจ้งความที่สนบางกอกน้อยให้ดำเนินคดีกับหมอดูฐานฉ้อโกง คุณยายบอกว่าได้มาแค่สิงหนึ่งคู่ศาลเจ้าที่ตี้จู้เอี้ยหนึ่งหลังกับเจาะหลุมอีก4หลุม ทำกับคนแก่ได้อย่างไรเงินที่เอาไปทั้งหมดจนเกลี้ยงบัญชีเป็นเงินเก็บไว้รักษาผู้ป่วยติดเตียง วีรกรรมอื่นๆยังมีเพียบ ลูกสาวผู้เสียหายเปิดเผยว่าหมอดูคนนี้กล่าวอ้างเรื่องราวใหญ่โตเช่นเวลาไปจีนบอกว่าจะมีรถมารับแล้วก็อ้างว่าจะไปเอาหินศักดิ์สิทธิ์ที่จีนเพราะหินในไทยไม่ดีตนก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้สุดท้ายไปจีนจริงๆแต่ไปทำรายการไม่ได้เอาหินกลับมาให้เลยรู้ว่าโดนหลอก หลังจากที่นำเสนอเรื่องนี้ออกไปก็มีผู้เสียหายรายอื่นเข้ามาแจ้งเรื่องราวเคยถูกของเงินค่าสิงคู่ 200,000 ไม่ได้ของรอตั้งแต่ปี 2565 พอจ่ายเช็คมาดันเป็นเช็คเด้งอีก ผู้เสียหายอีกรายเปิดเผยว่าเคยให้หมอดูคนนี้มาดูบ้านค่าดูตอนนั้นคือ 20,000 บาทแล้วก็เจอเสนอขายสินค้ามงคลจึงสั่งซื้อกิเลน 2 ฟุตราคา 2.5 แสนบาททางหมอดูบอกว่าให้รอของ 5 เดือนสุดท้ายยังไม่ได้ของแม้ผ่านมา 9 เดือนแล้ว ที่มาข่าวกระปุก ฝากกดติดตามกดถูกใจเราด้วยนะคะ แล้วเราจะหาข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชม